คลิปนี้พี่อารีจะพามาเย็บสายเดี่ยวอย่างที่เห็นนี้เลย ซึ่งจะผูกไหล่แบบนี้ และเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสายเดี่ยวอื่นๆอีก มากมายเลย เดี๋ยวติดตามชมคลิปกันเลยดีกว่านะคะ
ดู สำหรับมือใหม่นะคะ ที่อาจจะยังไม่ เย็บไม่ค่อยเป็นนะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เรารูดจีบก่อนก็ เย็บริมริม อันนี้คือผ้ายืด แต่ว่าลักษณะการเย็บผ้ายืดกับผ้าธรรมดาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ พี่อารีก็รูดให้เหลือตามแพทเทิร์นก็คือ 5 นิ้ว เกลี่ยผ้าให้มันเท่าๆกันนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จ อันนี้คือผ้าที่เราเอาไว้กุ้นรอบคอนะคะ ส่วนยาวๆตัวนี้นะคะ เป็นกุ้นแขน อันนี้เราจะกุ้นแบบ ผูกไหล่นะคะ ซึ่งชิ้นของการผูกไหล่มันจะเป็นชิ้นยาวเลย คอหน้าคอหลัง ทำทั้งสองนะคะ ทั้งสองด้านเลยก็คือด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ เหมือนกันเลย ก่อนอื่นพี่อารีจะเริ่มเย็บจากนะคะ เอาด้านนอกไว้บนนะคะ ด้านนอกไว้บนก่อน อันนี้เป็นตัวเสื้อ อันนี้เป็นตัวกุ้น ซึ่งกุ้นเราจะตัดแนวขวางนะคะ ปกติ โดยไม่ต้องตัดเฉลียงนะคะ ผ้ายืด ทีนี้เอาด้านถูกนะคะ ประกบกับด้านใน นะคะ ด้านถูกประกบกับด้านใน วางผ้าให้เท่ากัน เสร็จแล้วเราก็เริ่มเย็บจากมุมนี้ ย้ำนิดนึง ช่วงโค้งคอจะไม่ยาวมากนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นของเด็ก ถ้าของผู้ใหญ่ก็อาจจะกว้างกว่านี้นะคะ ตามความเหมาะสม โดย ให้ห่างจากริมประมาณ1กระเบียด อันนี้คือกุ้นขอบไม่ใหญ่มากนะ ขอบประมาณ1เซนนะคะ ประมาณ1เซนติเมตร เราก็เฉลี่ย พยายามดึงเฉลี่ยที่เป็นรอยจีบนะคะ ให้มัน balance กัน แล้วก็เย็บย้ำ ตัดเศษด้ายให้เรียบร้อย เราจะตลบออกมา พับครึ่งหนึ่ง นะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือให้มันชนกันแบบนี้ ขอบของเราเล็กนะคะ ไม่ใหญ่ ประมาณ1เซน ทีนี้เราก็จะเริ่มเย็บ ทับแบบนี้ ซึ่ง <coughs> เวลาเราทับนะคะให้ริมนี้กลบกับรอยด้ายที่มันโชว์อยู่นะคะ และก็เจ้าผ้าตัวนี้ให้มันอยู่ติดขอบนะคะขอบตีนผีมันก็จะพอดีเลยเย็บย้ำให้เขานิดนึง วิธีของพี่อารีอาจจะไม่ได้ว่าถูกต้องเสมอไปนะคะแต่ว่าเราก็เอาไปประยุกต์เอานะคะตามความชอบเย็บย้ำนิดนึง ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ สายเดี่ยวของเราจะเป็นแบบผูกไหล่ พับครึ่งพับครึ่งนะคะ คลิปนิดนึงเพื่อให้เรารู้ว่ามันเป็นกึ่งกลาง อย่าคลิปเยอะนะคะไม่งั้นเดี๋ยวพื้นที่ของผ้ามันจะหาย คลิปแค่ให้เรารู้ว่ามันเป็นกึ่งกลาง ให้เอากึ่งกลางนี้นะคะ คลิปกึ่งกลางนะคะมาไว้ใต้รักแร้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราจะ เย็บจากด้านในตลบมาด้านนอกนะคะ อันนี้คือใต้รักแร้นะอันนี้คือใต้รักแร้เราเอาที่เราคลิปนะคะเมื่อกี้ไว้ใต้รักแร้ อันนี้คือด้านถูกนะคะเอาด้านถูกกับด้านผิดชนกันเพราะเวลาตลบออกมานะคะด้านถูกมันก็จะเป็นด้านที่โชว์เนาะ นี่เราจะเริ่มเย็บจากด้านในนะคะตลบไปด้านนอกเหมือนเดิม เย็บย้ำ โดย ความห่างก็เหมือนเดิมอยู่ที่1ตีนผี โอ้ยอยู่ที่1ตีนผี พอมาถึงจุดนี้นะคะอันนี้คือช่วงวงแขนนะที่เราเย็บคือช่วงวงแขนพอมาถึง ริมตรงนี้นะคะเราก็แค่นี้ก่อนเราก็ย้ำ อันนี้จะเป็นวงแขนนะคะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา ตลบนะคะอันนี้ เหมือนที่เราเย็บขอบรอบคอเมื่อกี้นะคะ พับครึ่งหนึ่งแล้วก็ทับแบบนี้เลย นะคะเราก็เอาเข็มหมุดนะคะกลัดไว้ก่อน แต่เรายังไม่ได้เริ่มเย็บตรงนี้นะคะเราจะมาเริ่มเย็บตั้งแต่ริมนี้ก่อนให้เราพับหัวริม ละครึ่ง แล้วก็แบบนี้เลยนะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับความหนาที่เราต้องการถ้าเราอยากให้หนาหน่อยอาจจะไม่ถึงครึ่งก็ได้เว้นระยะนิดนึงก็ได้ประมาณนี้แล้วเราก็พับแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เริ่มเย็บไปเลย เราต้องค่อยๆควบคุมผ้านะคะ แล้วก็ค่อยๆเย็บไปนะคะ หรือถ้าใครไปรีดก่อนก็ได้ แต่ถ้ารีดมันก็ เย็บเร็ว แต่เราก็เสียเวลาไปรีดนะคะ หรือใครจะทำแบบนี้ก็ได้ ในกรณีที่เราไม่ได้ทำเยอะ เราก็ ค่อยๆทำไป นะคะ เราก็ค่อยๆพับนะคะ อันนี้ที่เป็น นะคะ ที่เป็นพวกเนี้ย ยัดเข้าไปด้านในเลยนะคะ อันนี้ยัดเข้าไปด้านในเลย แล้วก็ ค่อยๆเย็บ เข็มหมุดก็ค่อยๆเอาออก อันนี้มาถึงใต้วงแขนแล้วนะคะ เราก็ เอานะคะ พวกริมที่เป็นวงแขนพวกนี้เข้าไปด้านใน เราก็พับ เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆทำไป เป็นมือใหม่ไม่ต้องรีบ พยายามพับนะคะ แล้วให้ ผ้า นะคะ ผ้ากุ้น กลบกับรอยเข็มรอยด้าย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ก็ พยายามให้ เข็มนะคะ พยายามให้ริมด้านบนกลบ ด้ายด้านล่าง นะคะ ถ้าเป็น ที่เขาทำเป็นทีมเยอะๆ เขาหรือรับงานเยอะๆ เขาก็จะเป็นแบบมี ตีนผีที่เป็นกุ้นขอบอะไรเงี้ยนะ มันก็จะสะดวกหน่อย แต่ว่าอันนี้กรณีที่เราทำ คนเดียวทำไม่ได้เยอะ ไม่ได้ทำเยอะ เราก็ค่อยๆทำแบบนี้ หรือเย็บใส่เอง เราก็ค่อยๆทำแบบนี้ พอเย็บมานะคะ ได้แล้วแบบนี้ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราค่อยๆเย็บไป ค่อยๆจัดระเบียบ ค่อยๆพับ นะ รูดด้วย ไม่ต้องรีบ บางทีอย่างพี่อารีเองนะคะ ทำไปแล้วก็ แก้ไขเหมือนว่าปรับจักรไปด้วยนะคะ บางทีจักรเดี๋ยว โดดบ้างอะไรบ้างนะคะ พอมาถึงตำแหน่งนี้นะคะ ให้เรายัดเนี่ยที่เป็นริมนะคะ อันนี้คือริมรอบคอนะคะ ยัดเข้าไปด้านในแบบนี้ แล้วเราก็พับ พอมาถึงแบบนี้นะคะให้มัน กลบได้ไปเลย ทีนี้ พอมาถึงอันนี้คือสายแล้วนะคะอันนี้คือสาย อันนี้คือช่วงสาย ให้เราพับอย่างละเกือบครึ่งแบบนี้ก็ได้แล้วแต่จะชิดเลยก็ได้ไม่ชิดก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของ ขอบนะคะของขอบหรือของสายเราก็ยัดเอาไว้ด้านใน นี่ก็เย็บไปเลยนะคะ พยายามพับถ้าเราตัดสายเล็กเกินไปนะคะเราก็คงต้องพับริมน้อยๆนะคะ ขอบเราจะได้ใหญ่หน่อย พับหัวพับข้างแล้วก็ประกบเข้าไป เพื่อเก็บความเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยสำหรับการตัดเย็บเสื้อสายเดี่ยวซึ่งพี่ๆน้องๆที่เป็นมือใหม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้หรือประยุกต์เย็บกับเสื้อสายเดี่ยวแบบอื่นๆได้เลยนะคะซึ่งลักษณะการเย็บผ้ากุ๊นไม่ได้ต่างกันมากขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละท่าน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเย็บผ้า ขอบคุณค่ะ